เราสิไปใส่ดี
เออไปไหนกระถือกระเดอเออ
อ่ะไปที่เดิมที่ที่เราตาย
จัดไป
นี่ดีกว่า
มีรถไหม
มีใจหรือเปล่า มีพี่มอไซค์หนึ่งคัน
ข้างหน้ามีจิ๊ฟหรือเปล่า
ไปหารถ
เดี๋ยวผมขี่มอไซค์ไปหา
โอเค
ไม่ใช่จิ๊ฟมันคือรถปลอม บ้าจริง
คือเราจะไปตรงไหนนะพี่คือเราจะ
จิ๊บไหมไม่รู้
เอ้ยไม่ไปแล้วมีคนลงสองคนเมืองบ้านนั้นกลับดีกว่า
ไปตรง เออ คือเราจะไปตรงไหนนะบอกผมหน่อยได้ไหม
แล้วก็แค่ขับรถข้ามสะพานไปเฉย
วันเล่เดอะมอลล์ป่ะป่ะป่ะวันเล่เดอะมอลล์ไหมหรือว่าไปสะพานนี้หรือว่ายังไง
นั่น
ๆไปนนไปนนที่ mark mark ส้ม mark ส้ม mark หมดเลย
อ่า
โอเค
ได้ปักกี้ละ
อุ้ยทำไมดินเยอะจังวะไป
ไปเลยได้ปักกี้แล้ว
ไปนี่ โอ้ย เฮีย <laughs> วิเชา
ฮะ
เปิดแมป
ครับผม
<laughs>
ธรรมดา
โดนดักสะพานแน่เลยว่ะ
ไม่มีใครดักหรอกวัดไม่มีใครอยากดัก
มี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 คนมีคนลงไปสามสี่คนอยู่
เออ
อันไปผ่านแล้วเลี้ยวขวาไปตามหาดเลยก็ได้เหมือนรถยางแตกเสียงอย่างกับรถยางแตกอ่ะ
เออ <laughs> จริง
ดูดิ มันก็ขับปกตินะ
เออมันรอยเบรกอะ
เออแต่
เบรกมันติดหรือเปล่า เออ
ผมว่าเบรกไม่ดีนะพี่เช้าเบรกกัด
เหมือนรอยมันเบรกอะ มันดัง
หืมกัดมังกรเลย
มันกัดอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเสียงเอ็ดอาร์เอ็ดอาร์จอดไหมเปลี่ยนคันไหม
เปลี่ยนเถอะ
ไม่ทันแล้วมดไม่จอดแล้ว
ไปไหนนี่
ไม่รู้ ขึ้นไปฟาร์มตรงนี้ก่อน
นี่ไงก็ไปฟาร์มนี่ไงพี่ในเมืองอะ ก็เมืองมันอยู่ตรงนี้
ใช่ ถึงแล้วใช่ไหม
ถึงแล้วพี่
โอเคจอดถึงแล้วก็จอด จอดเสร็จวดเปิดดูแผนที่นะ
เห็นแล้วพี่ผมเห็นตั้งแต่ทีแรกแล้ว
เออ แล้วรู้ใช่ไหมว่าตอนเราต้องหาอะไร
หารถ
<laughs> หากระเป๋านี่แหละกระเป๋าเข้าวงนี่แหละ
รถเรามีแล้ว ปี้เลย
อะอะไรนะ
อ่ะปี้เลย
โอ้
พี่เลยเหรอ
<laughs>
ใจเย็นนะ
ถ้าผมมีเอดเนี่ยใครจะห้ามผมอ่ะ อืม
แหม
ไม่ห้ามหรอกแต่เขาแค่บอกให้ใจเย็น
เมื่อกี้พี่พูดว่าไงนะ
ๆใครพูดอะไร
พี่อะฮะ
พี่บอกว่าใจเย็น
พี่พูดอะไรนะ พี่บอกให้ผมใจเย็นอ่ะพี่เรียกรถดับเพลิงมาเลยดีกว่า
ๆเอออันใจก็ได้อะ ได้ไหม
ก็พอเป็นไปได้
โอเค
ในทางทฤษฎีหนึ่งเก้าหนึ่ง
<sighs>
เป็นไรพี่ทำไมพี่พี่ถอนหายใจแบบท้อแท้อย่างนั้นล่ะพี่
ถึงกับถอนหายใจเลย เออ
เวฟอยู่ไหน
<laughs> โดดตาม
คือพี่ ผมไม่ดีเหรอ
ฟังคำตอบ <laughs> พี่ชาวจะตอบว่าอะไร
ใช่
<laughs> ไม่
คำเดียวสั้นๆแบบได้ใจความ
ไม่ แบบไม่มีรักษาน้ำใจได้ไหม
ไม่มีอะระดับพี่เชาแล้วไม่มีหรอก
อืม
ใช่ไหมล่ะ
มึงจะหาคำใจกับคนอย่างกูเนี่ยนะ
<laughs> ไม่มีของอย่างนั้นให้หรอกใช่ไหม
ใช่ พี่เชาเขาไม่มีหรอก
ไป ไปหากระเป๋าเข้าวงกัน
อุ้ยเสียงปลาร้องว่ะ โอ้แล้วไม่มีอาร์คด้วย
สาบานอะไรไว้ กลัวฟ้าร้องสาบานอะไรไว้
อ่าพี่ปลาร้องท้องมันหิว
อ๋อไม่ใช่สาบานเอาไว้เยอะนะ
โอ้โห เอสไออะ เอาไงดีวะ
ของดีเยอะเกินเลือกไม่ได้
อืม
เล่น วี เอส เอส แทนไหมล่ะ <laughs> ของดีเยอะเกิน
<laughs>
เออมันเยอะจริงว่ะพี่เอ็มสองสี่เนี่ยมาเอาเด้อเราอยากได้อะ
ไม่เอาไม่เอา
หมายถึงว่าถ้าอยากได้ถ้าอยากไม่ไม่อยากได้ไม่ต้องเอา
แค่บอกก็ไม่เอา
อุ้ยโอ้โห ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยต้องเอา
ก็เอาสิสี่
โอ้ ยกูเห็นแล้วกูท้อเลยเฮียไปเถอะพี่
เพิ่งเห็นเหรอ
อืม
เพิ่งเห็นเหรอ
เห็นนานแล้วพี่แต่ว่านั่นแหละนะ
เพิ่งจะท้อ <laughs>
กูนี่ท้อไม่ถอยเลยอ่ะ
นี่ถ้าได้ รถจี๊ปที่มันเก็บของได้นะ
มึงจะขนไปให้หมดเลยใช่ไหม
ไม่ คงจะฆ่าตัวตายเอาของใส่รถฆ่าตัวตายแล้วก็ให้ใครสักคนหนึ่งเข้าวงไปเรียกกันที่เสา <laughs> ได้ไม่ต้องวิ่งไปอยู่
พี่พี่เอารถหน้าเมืองไปเหรอ
ได้ได้ได้เดี๋ยวรถหน้าเมืองเลยพี่เชาไป
อืม
หรือพี่เชามีรถ
เดี๋ยวไปดูก่อนมีอ๋อมีรถมีรถ
งั้นผมไปนะ
โอเค
โอเค
เฮ้ยมีอันนี้ด้วยอะ
วิ่งตามถนนใหญ่ไปเดี๋ยวก็ถึงว่ะ ออกมาเลี้ยวซ้ายตรงนี้ข้ามสะพานแล้วตรงยาวๆเฮ้ยมีเครื่องร่อนด้วยไม่เอาเครื่องร่อนช้า
ต้องเปลี่ยนรถว่ะ ใช่
มันบินตรงก็จริงแต่มันช้านะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
อะไรวะ
เดี๋ยวกลิ้งไง วงจะเปลี่ยนทิศไปทีละหน่อย แต่ก็ถือว่าได้อยู่
อุ้ยไอ้เหี้ย
<laughs> มัวแต่ดูแผนที่ใช่ไหม
สัตว์เอ้ยเลือดยิงไม่นี้อยู่
ไปแล้วจ้า
โอ้โหเลือดกู
อุ้ยรถ
แม่งลมสะกิดก็ไปแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ผ่าน รถขับผ่านเป็นตี้เลย
ใช่ เดี๋ยวมันอยู่ที่มาร์กเลย แน่นอน
ไป
อ่ะเรียบร้อยขอบคุณครับแม่งเอ้ย
เฮ้ย
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
ไม่อะ มีคนเหรอ
ฮะ ไม่ ชนต้นกระบองเพชรหนามทิ่ม
เดี๋ยวไปรับแป๊บเดียว
โอ้ยหิวข้าว
ไม่ได้ ห้ามกิน พี่จะไปกินข้าวคนเดียวไม่ได้ กลับมา
ไม่ได้กินข้าว กินมาม่า
เออ นั่นแหละกลับมาก่อน
อืม ทันได้ไงวะ
หันดิ เอ๊ะเห็นไหม ไม่ทันได้ไงผมอยู่ข้างๆ นู่นน่ะ ผมอยู่ข้างล่างนั่นน่ะ เจ็ดสิบอะ ข้างล่างเห็นไหม
อุ้ย
ยาหมดยัง
หมดแล้ว
เอายาอะไร
โอ้ยเหี้ยมันอยู่บนหลังคาเลยนี่หว่า
ไม่มีเลย
เอานี่ไป ใช้เร็วๆ
ผมก็ว่าแล้ว มันอยู่บนหลังคาโบสถ์ไอ้ที่พี่บอกอะมาร์คฟ้า
เอาน้ำไปด้วย
หลังคาบน
หมด
นะครับโบสถ์ไหนวะ
หลังคาไม่ใช่โบสถ์มันเป็นอ่า ออกหลุดเลยเหี้ยมันเป็น โกดังอะพี่มันอยู่บน
อ่าเนี่ยแหละทิ่มตรงนี้แหละเดียว
ใช่ ผมที่อยู่ตรงนี้ อ่ะ ข้างในมียาอีกชิ้นหนึ่งไปเก็บก่อนไปพี่
ยังรอดครับ แต่ผมไม่
มาละ มันอยู่มาร์คฟ้านี่แหละ
ใช่อยู่บนหลังคาเลย
แต่ว่าเดี๋ยว
บน นี้
ไปเข้าวงดีกว่าเรา
ใช่
ไปพี่ชาวไปเข้าวงเถอะ ไป เฮ้ย มีคนอยู่ข้างหน้าวะ
ไหนอะ
หมวก หมวกผมไม่มีแล้วเดินเล่นปะล่ะ
ได้นะ จอดเดินไหมล่ะ เห็นแต่เครื่องร่อนข้างหน้าทางเอ็นน่ะ
เออ ยาอะไรไม่มีเหลือแล้ว
นั่นนะ ไปฟาร์มบ้านเนี้ย วงไม่อยู่แล้วอ่ะ โอเค
มีคนด้วยมั้งน่ะ
ฟาร์มแล้ววิ่งเข้าวงได้อยู่ ไปฟาร์มกัน
เลยเลยไปมีคน
ไปฟาร์มยาเฉย
โหวง
อย่างเฮีย
ต้องกลับ เออต้องกลับไปเอารถอีกใช่ไหมเนี่ยโอ้
ๆใช่
จังหวะนี้อยากบอกว่าเจออะไรเอาหมดอะ
มีสุนเขียว
แต่ไม่เจอเลยเดี๋ยวเผื่อกูด้วย
อะไรพี่
อย่า
ได้พี่ มันจะหยิบยาเผื่อพี่เอง
ต้องวิ่งไปเอารถละ
เฮ้ยเสียงรถเหรอ เสียงรถมาเหรอ
เอามาคันเดียวพอ เอาไอ้ muscle car มาคันเดียวก็ได้
อ๋อเสียงเครื่องร่อนเนี่ย อ๋อมันชุบเพื่อนมันเสียงรถมาบนหัววะพี่ น็อกหนึ่ง น็อกสอง
อยู่ตรงไหนอะ mark ได้ไหม
เรียบร้อยแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ใช่
เรียบร้อยแล้วล่วงไปแล้วไปเอารถ
เป็น
ไปเอารถไปเอา
ไปเอารถ
รถดี
รถมาเอารถมาเอารถกับยาตรงที่มันเลย
อืม
มันขับรถมาส่งอ่ะ
ใช่มันขับรถมาส่ง
ใช่พี่
โอ้ยขอบคุณมากกำลังเดือดร้อนอยู่พอดีเลยเอายามึงมาด้วย
แค่รถเราเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยรถมาอีกอะ อ๋อเสียงเครื่องร่อนนี่หว่า
คูณหกมีนะ ไม่มียา ไอ้นี่ก็ไม่มียา
ไอ้นุ่นก็ไม่มีนั่นน่ะรถอีกคันหนึ่ง
ไปพี่
เปิดเลย
โดนโดนเจ็บมากจะน็อกพี่ สวย
ระเบิดด้วยรถ
โอ้
เยอะถ้าวงประกบนี่จบเลยเนี่ยแล้วรถเราไปไหนเนี่ย
มีคนนะมีคนนะคนยังไม่หมดนะ ตาย
ใช่คนอะยังไม่หมดแต่รถอะ ไปไหน
หมดแล้ว
รถคันนี้ระเบิดไปแล้ว
แต่ตรงผมมันมีรถอยู่
พี่เชามีพี่ผสมพยาบาลพี่ขึ้นมาเอาเลย
นี่มีแล้วมีแล้วมีแล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
วงแรงมากวงแรงมาก
ใช่
เฮ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
เอาพี่มาเอารถดิ
หิวกัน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 
พี่เอารถไป
ไม่ถึงอะไม่ทันอะ
ข้างหน้าจะมีรถ
ต้องทันพี่เชาต้องทัน
ข้างหน้าสึกมีรถมาอีกโอ้โหถ้าขับรถปุ๊บมันเห็นเลยเนี่ย
อืม
พี่เชาเอารถไปนะผมวิ่งตัวเปล่า
ให้มันน็อก
เพราะผมเข้าวงทันอยู่
โอเค กูจะพยายามนะ
เฮ้ยมีคนโดดร่มมาใหม่ด้วยไอ้สัตว์พี่เห็นว่าตรงเนี้ยเต็มเลยคนอะ
ใช่ถ้ามันไม่ยิงเรา
หวังมันคงไม่เห็นนะ
เอ้ยเข้าวงทันว่ะ
เฮ้ยมันยิงกันเอง พี่พี่ไปตรงเนี้ยไปแจมหน่อยเห็นว่ามาร์คส้มอะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงขอ
ถ้าเกิดมันชุบกันผมจะยิง
ขอฮิวให้เต็มกัน
เอาตายหมดแล้วตีเนี้ยหมด เหลืออีกตีหนึ่ง
เอ้ยพี่เชาทันเห็นไหม ยาหมดยังพี่
ยัง
เออ
มีคนโดดร่มมาใหม่อีกด้วย
นั่นแหละ
เนี่ยโดดร่มกันมาเต็มเลย
เราต้องเข้าวงต่อไปนะเพราะวงแรงมาก
ใช่ใช่ใช่หน้าเรามีคนอีกตีหนึ่ง
ถ้าไม่เคลียร์ก็ไม่มีที่เล่นอ่ะ
หน้ามีมีคนอีกตีหนึ่ง
ห่วยเฮ้ย
เสียงรถเอาเลยไหม
มีรถมาข้างในอีก ต้องเอาอะไรเอ้ยยัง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 
มันไปแล้วมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว สองคัน double คัน
เทียบเลยคนบนเนินอ่ะ ผมหนีก่อนละพี่ชาวระวังนะพี่
แม่งมีรถถังด้วยฝั่งนี้
พี่เห็นป่ะตรงเนี้ยอ๋อหอ หาแล้วเราเข้าวงไงเนี่ย
นั่นสิ
เอ้าลืมไปว่าใช้มินิถึงว่าแล้วทำไมยิงไม่ตาย
อ้าววงไอ้ชิบหาย
อุ้ยเนี่ยรถรถรถมันดับเครื่องมาชนผมไอ้สัตว์ผมเหี้ยจู่ๆผมก็น็อกเหี้ยผมรู้เลยที่ไหนได้เหี้ยพวกขับรถมาชนผม
เออ
กูรู้
โอ้ยไม่ต้องยิงกูก็ได้ไอ้เหี้ย
กูจะถึงวงอยู่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
รถไหลดับเครื่องชน
เออมันดับเครื่องมาเลยอะผมก็ว่า
พี่เชาเห็นรถถังข้างหน้าพี่ไหม
แม่ง
เย่ละ ผมว่าคาถานินจาใช้ไม่ได้ไงเลยไม่มีต้นไม้แอบเลย
กระดาษนินจา
วิ่งโง่ๆไปเลยแล้วกัน อืมเหลือนัดเดียว
ตรงไหนวะ
ด้านหน้าที่รถออกมาควันส้มอ่ะพี่หน้าผม เนี่ยมาขับรถมาซ้ำผมแล้วเนี่ย นี่นี่มาร์คฟ้าจะมีหินอยู่แถวนั้น ไม่โดน ไม่ให้มึงได้แต้มหรอกนะ นี่สูตรรถไหลมาชนดิ <laughs> เจอแล้วเนี่ยสูตรรถไหลมาชนเนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว ว่าแล้วทำไมเมื่อกี้ยิงมันไม่ตายยิงนัดเดียวลืมไปว่าใช้มินิ คือถ้าถ้าถ้าเป็น เอ็ม ยี่สิบสี่ก็น่าจะ ไม่กี่นัดอะ
พุทธศิลป์ในนี่แค่นี้อีกแล้วไอ้เทเลอร์เนี่ย
วง วง โอ้สาย มอบมอบ ข้างล่างก็มี นั่นไง
ระเบิดแล้วพี่
เหี้ยเอ้ย
<laughs>
กูก็ไม่รู้จะยิงทางไหนดี